สวัสดีครับ
สบายด
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย
ี มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
มากินข้าวนำกันครับมื้อนี้คือเก่าหั่นล่ะ อาหารของเฮามื้อนี้
ต้ม
ผัก
ผักดีด
ผักดีด
แต่ว่าคนไทยบ่บ่รู้กินดอกเห็นแล้วก็ฟันถิ้ม
เออ โอ้ยฟันทิ่มเบิดแล้วมินตามาจังค่อยเออผักดีดผักดีดว่าซั่นเด้
เออ แต่ว่า
ก็มากินมันกินได้คือเก่าหั่นล่ะกินแซ่บ
แม่นแล้วก็ ปิ้ง
ปิ้งส้มปลาตะเพียน
ส้มปลา แม่น
แจ่วอันนี้เป็นแจ่วอ่าแจ่วกะปินะครับ
แม่น
ตั้งแต่ลูกค้าห่อมาเมื่อวานใส่ตู้เย็นไว้กินได้
มา
สมจิตเพิ่นห่อมา อ่า
บ่แม่นสมจิต
โอ้แม่ครูบ่
แม่ครู
แม่ครูเป็นผู้ห่อมาสู่สมจิตกินเนาะ
อืม
มากินข้าวซุ่มกันอยู่นี่มื้อวานเนี่ยอ่ะจวดๆเลยอ่าผักดีดมันจะใบคล้ายๆใบพริกหมากมันจะเป็นหมากอ่าหมากมันเป็นหน่วยกลมๆคือจั่งหมากพริกไทยนะครับเพราะว่าแต่กี้โอ้ยอันหญ้านี่มันก็แนวบ่ได้ปลูกนี่มันก็มาเกิดดีแท้อ่ะเอานี่ให้เจ้า
หมากพริก
ค่อยสิมาตัวนี้ ท้องท้องก่อนกินท้องก่อนเลือกก็เลือกเอาแต่ท้องมันหมดนี้อันท้องท้องมันค่อยมันว่าซั่นเด้
อืม มันทองมันไขมันค่อยแซ่บ
ท้องท้องค่อยมันคำว่าคำว่าเอ้อสิลดน้ำหนักจักหน่อยเซาเว้าดอกเซาเว้าดอกเนาะพี่น้อง
บ่ต้องเว้าดอก
อ่าแนวแนวที่เฮ็ดยากที่สุดนี่แนวที่เฮ็ดบ่ได้
<laughs>
เพราะเพิ่นมันยากยากที่สุดบ่มันมันก็มีผู้เฮ็ดได้อ่ามันอยู่ที่อ่า
ปาก
ปากของเจ้าของรักษาวินัยได้ไหมคุณทำใจได้ไหมเนี่ยหิวตามใจปากอยากตามใจท้องบ่มีทางมื้อเช้าตื่นมาลืมบ่ได้เบิ่งอุณหภูมิเนาะบ่รู้ว่าเท่าใดองศา
เย็นอยู่มื้อเช้าน่ะ
ต่ำกว่ายี่สิบคือเก่านะครับเย็น
อืม
มื้อคืนนี้ผ้าห่มผ้าห่มใหญ่ได้ออกออกงาน
เอาไปเอามามาห่มนำข้อย <laughs> แม่นบ่
อืม ออกจากผ้าห่มเจ้าของไปอยู่นำผ้าห่มเมีย <laughs>
อันนั้นว่าเอาผ้าห่มใหญ่มาห่มว่าซั้นเดะ
เจ้าบ่ห่มผ้าห่มใหญ่นำข้อยเด้
อือ มันยังบ่ทันหนาวปานใด
ข้อยก็ไปห่มผ้าห่มน้อยนำเจ้าตั่ว หม้องไหนมันสิอุ่นเนาะ
ผ้า ผ้าห่มใหญ่น่ะย้านถิ้ม
<laughs>
อืม
หน้าต่างก็บ่เปิดลม
บ่เปิดแล้วมันหนาวเนาะ
นั่นล่ะมันมันอยู่ในในที่แบบนั้น อ่า ตอนแรกเราก็เปิดเอาเอาลมเข้าไว้เนาะ
โอ้ย ผู้ใดน้อทักมาดู๋แท้วะ
กินข้าวก่อนเด้อจั่งค่อยสิตอบครับ
มีเวียกมีการหยังบ่บัดนี้
มีธุระติจั่งค่อยทักมา จั่งค่อยเบิ่ง อืม ส้มปลาตะเพียนแซ่บนะ
อืม
ปลาตะเพียนหรือปลาจีนกันนะเขาว่าปลา
บ่รู้
เดี๋ยวนี้มันปลาตะเพียน ผมเฒ่าปานนี้ผมก็ยังแยก ชื่อปลาบ่ออกอยู่ เพราะว่าบ่แม่นคนหาปลา
เราบ่รู้
มีแต่กินมัน หาบ่เป็นหาบ่หมาน คันแม่นไปเห็นจั่งซี้โอ้ปลาเอ้ย เพิ่นสิหาสู่เด้อตัวใดบ่ทันถึงเคราะห์ถึงคราว
อืม
บ่ถึงคาดสิตายสูฟ้าวหนีไปไวๆเด้อหนีไปไกลๆอย่ามาถูกแหถูกมองเขาเด้อ
อา
<laughs> ข้อยว่านะ <coughs> เขาเจ้าชวนชวนไปกินปลา ข้อยก็นั่งเฮ็ดงานอยู่ในห้องนี่ล่ะ มากินปลานำบ่ว่าซั้นเดะ กินแล้วซื้อตำบักหุ่งมานำเด้อว่าซั้น ซื้อตำบักหุ่งมาแหน่กำกำลังสิปิ้งปลาว่าซั้น
อืม
พู้นล่ะเลาะเที่ยงพู้นล่ะเที่ยงกว่า ข้อยก็ได้แล้ว พากันไปออกไป ก็ได้พอกินไว้ได้หลายเติบแล้ว
ผู้ใดมีหนองปลาเลี้ยงปลาก็คักอยู่เดะ
อันปลาหม้องหม้องอันคลองส่งน้ำหม้องนี่แหมหม้องไหลเลยตาน้ำไปนี่
อืม
เพราะว่ามันหากินได้เดะ มันพอดีกินข้าวอิ่ม ฮะหาไปหาปลาไปกินแลงก่อนว่าซั้นเดะ ข้อยก็ว่าจั่งซั้นแหล้วบัดนี้ข้อยคิดนะข้อยบ่ได้เว้าดอกข้อยคิด ปลาตัวใดซุมสูบ่ถึงคาดสูหนีไปไกลไกลเด้อเขาสิหาสู่ไปกินแลงเด้อบัดนี้ว่าซั้น
คือ
อย่ามาถูกแหถูกมองเขาว่าซั้น ในช่วงที่ข้อยอยู่หั้นน่ะเชื่อบ่หมานก็หมานโลดผู้ใด <laughs> บ่ถูกปลาจักตัว <laughs>
<chuckles>
คันเขาคันว่าอั่นสิชวนข้อยไปหากินจั่งซี้ป่ะป่ะป่ะตุเลียดไปอั่นไปอั่นหาปลาเถาะไปตึกแหเถาะว่าซั้น
อืม
เขาบ่ชวนข้อยดอกเขาไปจั่งใดก็บ่ได้ผู้ใดก็บ่ได้หมานปานใดก็บ่ได้ปลาหลายปานใดก็มันบ่ถูก ข้อยเคยเคยท้าพิสูจน์กับน้าตี๋
อืม
เบ็ดใส่เบ็ดร้อยห้าสิบหลังร้อยห้าสิบคันน่ะว่ามันสิได้บ่มันก็ได้อยู่ตัวใดถึงขาดน่ะ
อืม
ร้อยห้าสิบคันได้ปลาประมาณสามตัว
<laughs> มื้อนี้สิ้นเดือนแล้วมื้อนี้เป็นมื้อสิบห้าค่ำ
หือมื้อนี้สิบห้าค่ำบ่
แม่น
อืมวันพระพร้อมบ่
อืม
ป๊าดบ่รู้วันพระวันศีลอีกเดือนหนึ่งนะครับอีกเดือนหนึ่งก็เปลี่ยนพ.ศ. เปลี่ยนคริสตศักราชแล้ว
อืมเฒ่าไปเรื่อยๆ
เฒ่าไปอีกปีเจ็ดสิบแปดหรือปีสองพันยี่สิบห้านะครับบัดนี้
เฒ่าไปนะตอนยังหนุ่มยังน้อยฟ้าวหาฟ้าวเก็บ <laughs>
ผู้ใดมีกำลังกำลังฟ้าวหาฟ้าวเก็บไว้คือว่านั่นล่ะฟ้าวหาฟ้าวเก็บไว้พอได้ยามยามเฒ่ายามแก่มาร่างกายเราบ่สมประกอบร่างกายเรามันสู้บ่ไหว
อืม
เพราะเพิ่นว่าใจน่ะมันเต็มร้อยอยู่ล่ะเลือดนักสู้คนสู้นี่ใจเต็มร้อยแต่ว่าร่างกายมันไปไม่ได้ก็ดูแลสุขภาพไว้นะครับผู้ใดบ่เจ็บบ่เป็นนี่ก็ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐเดะ
อืม
บ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐผู้ลางคนเนาะเกิดมาตั้งแต่ในท้องบ่สมประกอบมาตั้งแต่อยู่ในท้องมัน
บ่ได้กี่มื้อไปแล้ว
อืมคือจั่งอั่นบักหล้าหยัง
เกิดมาแล้วก็มีพยาธิพร้อม
เออคือจั่งบักหล้าที่อั่นบ่าวเตียงพามาเมืองไทยน่ะ
อืม
อันนั้นก็โอ๊ยทรมานทรมานพ่อทรมานแม่
อืม
ทรมานคนใกล้ชิด
อืม บ่สมบูรณ์
อืม จังไดเกิดมาก็ขอให้ ร่างกายครบสามสิบสอง สติสัมปชัญญะก็ขอให้เป็นคน เต็มร้อย อย่าให้มันเจ็บเจ็บออดออดแอดแอด ก็อย่าให้เป็นคน ลอยเปียเสียขาหรือว่าเป็นคนพิกงพิการเป็นบ้าเป็นบอจังซั่นก็มีเนาะ หลายเนาะครับแล้วแต่กรรมไผกรรมมัน เฮาได้ส่ำนี้ก็ถือว่า ถือว่าโชคดีกว่าเพิ่นแล้วเนาะ ถือว่าโชคดีกว่าเพิ่นแล้ว
อืม
เฮาใช้ร่างกายที่ครบ สามสิบสองประการนี่ทำมาหากินด้วยความสุจริต ปลานี่มันก้างหลาย
แม่น อ้อ
ค่อยยำใหญ่ๆๆๆเบิ่ง นะครับดีกว่าให้มันไปติดคอ ที่จริงข้อยอยากตักอีกอยู่เลย
อ้าว
เขามันเป็นมันๆเนาะเป็นมันๆหือ แห้งแน่นมาเนี่ย มีมีก๊อกรีเสือป่านนี่ตายตาย อืม ว่าอยากไปตัก มึงดู ข้าวเหนียวมาเนี่ย เอาข้าวไก่น้อยตัว
มันเหลือ ถิ้มก็เสียดาย
อันนี้เขา เขาอุ่นเนาะ
แม่น
อืม อีกคำหนึ่งปิดจบ <laughs> ปิดจบปั่นงานแล้ว นั่งกินข้าวเว้ากัน <coughs> การใช้ชีวิตช่วงนี้นะครับ วงพญาจันทร์กับ กับ มินตา รักต่างวัยไทยลาว กูรักต่างวัยไทยลาว อยู่นำกันกินนำกัน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำกัน ผู้ลางคนก็ว่าเอ้ามินตาคือบ่ไปเฮ็ดงาน ผมนี่ล่ะนะครับที่บ่บ่ไปก็คือ เพราะผมนี่แหละต้องการแบบนี้ผมก็เลี้ยงได้อยู่นะครับ ถ้างานมาดีๆเนี่ยผมก็คิดว่า เฉพาะตัวผมเนี่ย รายได้มันก็ คงจะเพียงพอสำหรับเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้
ถ้างานว่างนี่ไปกรีดยางเด้บัดนี้ <laughs>
ก็ เบื้องหน้างานแล้วถ้าจังหวะงานไม่มี ดนตรีไม่ดังก็หาทางไปเพราะว่าเราจะปล่อยเราอดตายบ่ได้
อืม แม่น ไปหาเฝ้าสวนเนาะ
จะไม่ จะไม่งอมืองอเท้า จะบ่แบมือขอไผ ประมาณนั้นหรอกครับผู้คันมีผู้ให้ก็ดี
<chuckles>
อืม ต้นผักเด็ดก่อน อืม
ซดน้ำ
ตราบใดที่ร่างกายยังแข็งแรง อ่าร่างกายยังสู้ไหวก็จะสู้ไปถึงที่สุดนะครับ
แม่น
เกิดมามีกรรม เราต้องใส่ร่างกายเรา ใส่หนี้กรรมนะครับผม ก็เฮ็ดจั่งใดได้มาเป็นหนี้ซ้ำเฒ่าเด้
<chuckles>
นะครับมาเป็นหนี้ซ้ำเฒ่าด้วยความจำเป็นนะครับ มันไม่ได้ด้วยความตั้งใจมันเป็นด้วยความจำเป็นจำเป็นจริงๆนะครับผม
อืม
ก็จั่งค่อยมีหนี้ตอนนี้มีไหมก็มีอยู่ มีก็สร้างมันค่อยมันก็ค่อย เก็บค่อยเมี้ยนมันก็จะค่อย ตัดไปตัดไปตัดไปเรื่อยๆนะครับ
แม่น
เอาสำหรับวันนี้กินข้าวเว้ากันแซ่บนะครับผมผักดีดอันนี้
เอาไว้เดี๋ยวให้
เหลือไว้ให้หาลูกกินนะครับมีมีข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็
ข้าวเจ้าข้าวหุงบักหลายหลายเมื่อคืนนี้
ข้าวเจ้าก็มีอีกเหมือนเดิม นะครับผมเอามาเจอกันคลิปต่อไปเนาะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สบายดี